สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็จะพูดคุยถึงผลการแข่งขันแล้วก็หลังเกมสำหรับศึกไทยลีกนัดที่ ยี่สิบสอง ช่วงกลางสัปดาห์ประจำการแข่งขันวันพุธนะครับมีเตะกัน สี่ คู่ สี่ สนามก็ถือว่ามีบิ๊กแมตช์หนึ่งคู่นะครับเกมระหว่างบุรีรัมย์กับเชียงรายเดี๋ยวก็จะไล่เรียงให้ฟังรวมถึงสถานการณ์หลายๆคู่ที่มีการลุ้นหนีตกชั้นแล้วมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของตารางคะแนนอีกครั้งหนึ่งบางทีมสถานการณ์ไม่สู้ดีเลยนะครับถ้าใครพร้อมแล้วก่อนจะติดตามอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์นี้ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาครับไปดูเกมคู่แรกนะครับเริ่มที่สนามบุญญจินดาเป็นการเจอกันของสองทีมในกลุ่มหนีตายครับโปลิสเทโรอันดับสิบเอ็ดเจอกับสุโขทัย เอฟ ซี อันดับสิบสองซึ่งมังกรโล่เงินเนี่ยก็ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงครับล่าสุดเนี่ยแพ้มาสองเกมติดสิบเอ็ดตัวจริงครับลูกทีมของทางโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับประตูเป็นประสิทธิ์พดุงโชคสามกองหลังนี่มีคอนไดฮีเฉลิมศักดิ์อักขีแล้วก็ไอแซคฮอนนี่ส่วนสี่กองกลางนะครับปีกซ้ายเป็นสัญชัยนนทศิลาปีกขวาเนี่ยเป็นณัฐพลสุขชัยคู่กลางเนี่ยใช้ทางณรงค์จันทร์เสวกกับทางสิริโชคทัศนัยแล้วก็สามประสานแดนหน้าอาทิตย์บุตรจินดาธีรเทพวิโนไทยและดราแกนบอชโควิชครับส่วนค้างคาวไฟสิบนัดหลังสุดชนะแค่เกมเดียวครับมาในระบบ สาม สี่ สาม เหมือนกันประตูเป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือกสามแนวรับใช้โจชัวกรอมเมนโยซังแฮแล้วก็นุกูลกิจครุฑใหญ่วิงแบ็คครับซ้ายเป็นปิยราชลาจังรีดขวาเป็นศิลาศรีกำปังสองมิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าที่ของทางเดชาสะอาดโฉมกับทางณัฐวุฒิเจริญบุตรตัวรุกเป็นจูเมงโอแล้วก็คู่หน้าเป็นจอห์นบาโจกับอิฟซันเมโลคู่นี้ผลจบลงด้วยชัยชนะของโปลิสเทโรเจ้าถิ่นครับสองต่อศูนย์ได้ประตูจากฟรีคิกสุดสวยของณรงค์จันทร์เสวกนาที ยี่สิบห้า แล้วก็อีกลูกนี้ก็สวยไม่แพ้กันครับจากการวอลเล่แบบไม่ต้องจับของดราแกนนาที เจ็ดสิบสอง ท้ายเกมนาที แปดสิบสาม ศิลาศรีกำปังเนี่ยวางยาวไปให้กับโยซังแฮหม่งตั้งและเป็นจอร์บาโจไหลต่อให้กับอิฟซันเมโลล็อกหลบแนวรับเทโรก่อนจะยิงเข้าไปแต่ผู้ตัดสินเช็ค VAR แล้วเห็นว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าก่อนครับทำให้จบเกมโปลิสเทโรเก็บสามแต้มสำเร็จมีเพิ่มเป็นยี่สิบแปดคะแนนห่างจากโซนหนีตายห้าแต้มส่วนสุโขทัยครับสถานการณ์เสี่ยงขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าแต้มห่างจากโซนตกชั้นเหลือคะแนนเดียวแล้วโปลิสเทโรของทางโค้ชอ้นนัดนี้ก็เปิดหน้าสู้ครับแล้วก็สมหวังด้วยสองประตูที่ได้ถือว่าเป็นไพ่เด็ดเลยและนอกจากการชนะแล้วยังไม่เสียประตูอีกที่สำคัญ head to head ของทัพมังกรโล่เงินกุมความได้เปรียบเหนือสุโขทัยแล้วครับด้วยผลบุกเสมอจากเลกแรกแล้วก็เปิดบ้านชนะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดในกรณีนัดสุดท้ายสองทีมนี้ต้องหนีตกชั้นแล้วเกมสุดท้ายของฤดูกาลมีแต้มเท่ากันต้องวัด head to head โปลิสเทโรจะรอดครับขณะที่สุโขทัยนั้นไม่ได้แต้มในเกมนี้ก็ปวดหัวครับผมบอกเลยว่าไมเกรนขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าสัปดาห์นี้ทีมโซนเดียวกันมีแต้มกันเกือบหมดและมาถึงตรงนี้เนี่ยยี่สิบสี่คะแนนเหลืออีกแปดนัดดูจากโปรแกรมที่เหลือโค้ชอันนั้นมีเครียดแน่ครับเพราะว่ามีแมตช์ในบ้านแค่สามเกมและต้องเยือนห้าเกม ก็รีบรวมใจกันด่วนแล้วครับดึงโมเมนต์ความทรงจำที่ดีในช่วงต้นซีซั่นกลับมาให้ได้แต่เห็นคู่แข่งหลังจากนี้ก็ต้องยอมรับว่าหนักจริงๆจากนั้นไปต่อกันที่นครราชสีมาครับอันดับเก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของสมุทรปราการซิตี้อันดับห้าเจ้าบ้านสวัสดิ์แคทนะครับผลงานสุดแกร่งเลยไม่แพ้มาแปดเกมติดต่อกันแล้วนัดนี้ครับหมดสิทธิ์ใช้งานจินดี้คันยุกจอมทัพตัวเก่งที่ติดโทษแบนแต่ก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับประตูเป็นทางธนชัยหนูราชแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นประลองสาวันดีแบ็กขวาเนี่ยเอกนัทคงเกตคู่เซนเตอร์ครับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วจับคู่กับทางเดนิสวิลานูเอวาสองกองกลางตัวรับครับรัชนนท์นคราวงศ์กับทางนฤพลอารมณ์สวัสดิ์ตัวรุกเนี่ยเป็นวีรวัฒน์จิรภักดิ์ศิริแล้วก็สามประสานแดนหน้าซ้ายเป็นอามาดูออนตาร่าขวาเจสซี่เคอร์แรนแล้วก็ตัวเป้าเดนิสมูริโลครับส่วนทีมเยือนเขี้ยวสมุทรชนะรวดสามเกมหลังสุดก็มีการพักทางอาริสซาริโฟวิชกองหลังสโลเวเนียเป็นสำรองระบบการเล่น สี่ สี่ สอง ประตูเป็นปฏิวัติคำไหมสี่กองหลังนะครับแบ็กซ้ายเออร์เนสโตแบ็กขวาเนี่ยเป็นสุพนันและก็คู่กลางนะครับจักรพันธ์ไพรสุวรรณกับทางศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์ส่วนสี่กองกลางนะครับปีกซ้ายเป็นอภิชัยหมั่นอุตสาปีกขวาเจริญศักดิ์วงกรคู่มิดฟิลด์ครับยูโตโอโนะกับทางพีรดลฉ่ำรัศมีแล้วก็หัวหอกใช้บารอสทาเดลี่กับธีรพลเยาะเย้ยเกมนี้ครับจบลงด้วยการแบ่งแต้มก็จริงนะครับเสมอแบบ no score ศูนย์ศูนย์ แต่ก็ดีกันคนละแบบการครองบอลเป็นทีมเยือนสมุทรปราการเหนือกว่าครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสยิงเนี่ยกลับเป็นโคราชที่ทำได้เยอะกว่า สิบห้าต่อสิบสี่ ครั้งโดยเป็นการยิงเข้ากรอบ เจ็ด ครั้งขณะที่สมุทรปราการนั้นยิงเข้าเพียงแค่ สี่ ครั้งเท่านั้นในกรอบส่วนวิธีการโจมตีครับเน้นการเปิดเข้าทำจากด้านข้างซึ่งปราการนั้นดีกว่า ยี่สิบเก้าต่อสิบเจ็ด ครั้งก็สรุปเลยนะครับนครราชสีมาแม้ว่าไม่มีสองแข้งหลักอย่างคันยุคแล้วก็ณัฐพลสายริยากองหลังแต่ภาพรวมถือว่าน่าพอใจครับไม่ได้ก็ไม่เสียทำให้ทัพแมวเหมียวนั้นมีความมั่นใจขึ้นไปอีกและมาถึงตรงนี้สามสิบเอ็ดแต้มขออีกสามคะแนนครับจากแปดนัดการันตีรอดตกชั้นชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับขณะที่สมุทรปราการเล่นได้สูสีมีทั้งจังหวะควรได้และควรเสียการได้หนึ่งแต้มถือว่ายังเกาะกลุ่มโซนบนได้นัดต่อไปลูกทีมของอิชิจะกลับไปเล่นในบ้านพบกับ บีจี ปทุมน่าดูมากครับเพราะว่าเลกแรกเขี้ยวสมุทรก็เคยบุกไปยันเสมอว่าที่แชมป์ไทยลีกมาแล้วด้วยครับแมตช์หน้านี่ห้ามพลาดจริงๆจากนั้นไปดูเกมที่สามอ่าวสเตเดียมครับ พี ที ประจวบอันดับสิบสี่รับการมาเยือนของราชบุรีอันดับแปดต่อพิฆาตของทางโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลอยู่ในโซนอันตรายแล้วนะครับล่าสุดบุกไปถูกสมุทรปราการซิตี้ถล่มศูนย์ต่อสี่การเล่นนะครับใช้ ห้า สาม สอง ครับยังคงเน้นรับเหมือนเดิมประตูเป็นณัฐพงษ์ขจรมาลีสามเซนเตอร์นะครับก็เป็นอัดยอมฟิลิปโปสยานพิรวัตรอัคธรรมแล้วก็อัดนันโอลาโฮวัชวิงแบ็กซ้ายนะครับเอแรมซี่วิงแบ็กขวาเป็นสรันยูอินตาราสองมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับใช้บริการของวันเฉลิมยิ่งยงกับกิติศักดิ์โคชินตัวรุกเป็นชุติพลทองแท้แล้วก็คู่หน้าวิลเลมโมต้ากับวิลเลมเอริเก้ครับส่วนราชามังกรของทางโค้ชเจี๊ยบเกมล่าสุดในพ่ายคาบ้านต่อเมืองทองหนึ่งต่อสามวันนี้มาในระบบการเล่น สี่ สาม สาม ครับประตูเป็นกำพลปฐมอัคคกุลสี่กองหลังนะครับแบ็กซ้ายใช้กิติศักดิ์เจมอุดมแบ็กขวาในธนาเศรษฐ์สุจริตคู่เซนเตอร์เป็นปวีตันทะเตมีจับคู่กับทางลุกวูดแลนด์ส่วนสามกองกลางนะครับเป็นหน้าที่ของธรากรนุ่มจันสกุลกฤษณะนนท์ศรีสุวรรณและก็ปฐมชัยเสือสกุลสามประสานแดนหน้าสิริโชคกันหนูซ้ายโคเซ่ปอเตเรียขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอภิวัตรเพ่งประโคนสนามนี้ตื่นเต้นท้ายเกมครับนาทีเก้าสิบสองผู้ตัดสินเนี่ยเช็ค VAR จังหวะที่วิเลนโมต้าโฉบไปมงและบอลโดนแขนของเอกลักษณ์ทองกฤษในกรอบเขตโทษก็เป่าให้เป็นจุดโทษของเจ้าบ้านครับและโมต้าสังหารเข้าไปไม่พลาดนาทีเก้าสิบแปด จากนั้นนะครับนาทีเดียวครับทีมเยือนราชบุรีได้จุดโทษบ้างจากจังหวะฟาวล์ของรัชพลนาวันโนก่อนที่ฟิลิปโรเลอร์จะสังหารไปติดเซฟของณัฐพงษ์ขจรมาลีครับแต่ อัดยอมฟิลิโปเซียนแนวรับประจวบดันวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนผู้ตัดสินต้องเช็ค VAR อีกครั้งหนึ่งและก็ให้ยิงใหม่คราวนี้เป็นสตีเฟนรองจิลซัดเข้าไปไม่พลาดครับเสมอแบบสุดดราม่าหนึ่งต่อหนึ่งแบ่งกันไปทีมละแต้มก็ขอโฟกัสที่ลูกจุดโทษเลยครับแล้วก็ VAR ในเกมนี้โดยเฉพาะเลยก็ถือว่าเคลียร์ทั้งสองลูกครับลูกประจวบได้ก็แฮนด์บอลชัดเจนลูกที่ราชบุรีได้ก็ฟาวชัดตอนที่โรลเลอร์ยิงติดเซฟของณัฐพงษ์ขจรมาลีก็ชัดเจนว่าอัดยอมฟิลิโปเซียนเนี่ยเข้ามาในกรอบเขตโทษก่อนที่บอลจะออกจากเท้าของคนยิงจริงและก็ให้ยิงใหม่เรียบร้อยครับเปลี่ยนเป็นลองจิวไม่เหลือเลยหนังชีวิตแบบพีคในพีคกว่าครับซึ่งหากจำกันได้เลกแรกที่บ้านของราชบุรีก็มีดราม่าจุดโทษแบบนี้เลยครับยิงใหม่สามครั้งซึ่งยานิกโบลี่ยิงเข้าหนแรกแต่มีนักเตะราชบุรีเข้าในกรอบเขตโทษก่อนหนสองครับโบลี่ยิงออกคราวนี้นักเตะประจวบเข้ามาในกรอบอีกก็ให้ยิงหนสามเปลี่ยนเป็นฟิลิปโรเลอร์ซัดบ้างก็เรียบร้อยครับเท่ากับว่าลูกจุดโทษ VAR ของสองทีมนี้ใช้กันคุ้มทั้งไปทั้งกลับและจะไม่มีวันลืมอย่างแน่นอนปิดท้ายที่คู่บิ๊กแมตช์ครับที่ช้างอารีนาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรองแชมป์เก่าที่รั้งอันดับสามเปิดบ้านพบกับทีมแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วอย่างเชียงรายยูไนเต็ดที่อยู่อันดับหกปราสาทสายฟ้านะครับยังขาดดีเกาแล้วก็ซามูเอลโรซาที่มีอาการบาดเจ็บระบบการเล่น สาม ห้า สอง ประตูเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินสามกองหลังนะครับอภิวัตรง่วนลำหินพันษาเหมวิบูลย์แล้วก็ชิติพัฒน์แทนกลางวิงแบ็กซ้ายครับศศลักษณ์ไหประโคนวิงแบ็กขวานฤบดินทร์วิรวัฒน์โนดมสองมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับเควินอินเกรโซกับรัตนากรใหม่คามิตัวรุกเป็นจักรพันธ์แก้วพรหมแล้วก็คู่หน้าสุภชัยใจเด็ดกับสุภโชคสารชาติขณะที่กวางซงมหาภัยนะครับระบบการเล่น สาม ห้า สอง เหมือนกันประตูเป็นสรานนท์อนุอินสามกองหลังนะครับชินภัทรลีออกบินเนอร์เอริเก้และก็สราวุธอินแป้นวิงแบ็กซ้ายครับสุริยาสิงห์มุ้ยวิงแบ็กขวาเนี่ยเป็นวสันต์โฮมแสนสามมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับศิวกรเตียตระกูลพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลแล้วก็จรตาแวซูราส่วนคู่หัวหอกครับเป็นบิลโรซิมากับฟิลิเป้อโมริมสำหรับเกมใหญ่นัดนี้ครับยืดเยื้ออึดอัดใช้เล่นก็แก้เกมกันน่าดูครับช็อตต่อช็อตจนกระทั่งนาที เจ็ดสิบ สิบเอ็ด กลายเป็นบุรีรัมย์ครับมาได้ประตูชัยจากจังหวะที่นฤบดินทร์เนี่ยไปเรียกจุดโทษหลังถูกสุริยาสิงห์มุ้ยทำฟาวล์และก็เป็นสุภโชคสารชาติครับซัดเข้าไปไม่เหลือกลายเป็นลูกที่สิบในลีกของเขาด้วยจบเกมคว้าสามแต้มก็แซงการท่าเรือขึ้นไปรั้งอันดับสองของตารางแล้วครับมีสี่สิบเอ็ดคะแนนเท่ากันแต่ประตูได้เสียนั้นดีกว่าบุรีรัมย์เกมนี้ใช้แข้งไทยล้วนสิบคนนะครับอินเกรโซตัวเดียวที่เป็นโควต้าอาเซียนในการสตาร์ทสิบเอ็ดตัวจริงแต่ก็เปลี่ยนอินเกรโซออกแล้วก็ใช้ไมคอนมาแทนในช่วงนาทีห้าสิบสามแล้วก็แบรนดอนโอนิลนะครับลงแทนที่ของจักรพันธ์แก้วพรหมนาทีแปดสิบแปดเรียกว่ากาม่าแล้วก็ลุงเนวินใจถึงครับส่วนอีกมุมก็คือมั่นใจสุดขีดนะครับเชื่อมั่นกับนักเตะในทีมมากถึงกล้าทำแบบนี้สุภโชคสารชาติครับตามที่ผมเคยบอกไว้ถ้าเกิดยิงแล้วจะยิงต่อเนื่องไปไปมาๆครับสามนัดกดไปห้าลูกแล้วนะครับด้วยวัยยี่สิบสองกล้าเป็นมือปืนยิงจุดโทษในเกมสำคัญที่ต้องการสามแต้มถือว่าใจได้และคนสั่งให้ยิงก็ต้องเชื่อมั่นในหนุ่มน้อยคนนี้มากด้วยนอกจากสามแต้มนะครับทำให้ชนะเชียงรายแบบไปกลับบอกเลยครับว่าแซงท่าเรือขึ้นที่สองแบบนี้ก็สไตล์นำแล้วนำเลยครับอีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือความเขี้ยวลากดินของเจ้าถิ่นที่ส่งธินกรอังสุรินตัวสำรองลงมานาทีเก้าสิบสองนักเตะเนี่ยพยายามจะดึงเกมเล่นช้าจนโดนใบเหลืองเท่ากับว่าธินกรก็สะสมใบเหลืองครบสี่ใบครับตอนเล่นให้สุพรรณในสามใบเกมนี้ได้เพิ่มอีกหนึ่งใบกับบุรีรัมย์เกมหน้าก็จะโดนแบนครับแต่ว่าไม่ส่งผลอะไรเพราะว่าเชฟทีมก็ดีอยู่แล้วมีตัวเล่นแทนสบายๆล้างเหลืองกันไปครับคนมั่นใจบอลชนะทำอะไรก็ถูกไปหมดคุณเทียบกับก่อนหน้านี้ครับต้นฤดูกาลนี่คนละเรื่องเลยนะครับบุรีรัมย์นี่แหละครับโลกของฟุตบอลและโลกของบุรีรัมย์นะครับถ้ามี challenge สำคัญอะไรๆเนี่ยเขามักจะสามารถผ่านไปได้เสมอเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าการขึ้นที่สองเนี่ยเขาสามารถรักษาอันดับได้จนจบฤดูกาลอย่างที่ผมบอกเอาไว้หรือเปล่านะครับว่านี่แหละครับคือเป้าหมายของบุรีรัมย์ที่ดีที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าระยะห่างกับ บี จี ต้องยอมรับว่ามันตามกันยาก อีกหนึ่งรายการที่บุรีรัมย์หวังก็คือการไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มของศึก เอ เอฟ ซี Champions League ซึ่งเขาต้องเป็นแชมป์ เอฟ เอ Cup ให้ได้สถานเดียวนะครับนี่คือสถานการณ์ที่สนุกตื่นเต้นในช่วงท้ายฤดูกาลสำหรับศึกไทยลีกถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันได้ในช่องทาง YouTube นะครับกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง Facebook ก็กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์นี้และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ